It's all about humanity.
Welcome to my crew jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ jinzwaru นะครับผมก็หลายๆคนนะครับก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับว่าอีกไม่นานเนี่ยเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยก็เตรียมที่จะเปิด Alpha Test นะครับในประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็บราซิล และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสามารถมุดไปได้นะครับก็อาจจะมีโอกาสในการเล่นก็ได้นะฮะอันนี้ต้องไปลองกันเองในอนาคตนะครับทีนี้นะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็สนใจที่จะเล่นเกม League of Legends Wild Rift ขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเล่นตัวไหน เราจะฝึกตัวไหนก่อน ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยทำหน้าที่อะไร แต่บางทีเราก็กลัวว่าแชมเปี้ยนเนี่ยมันจะยากเกินไป ดังนั้นนะครับวันนี้ผมขอเสนอหัวข้อ ห้า แชมเปี้ยนมือใหม่ในแต่ละเลนในเกม League of Legends Wild Rift ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าแชมเปี้ยน ห้า ตัวนี้นะครับจะมีตัวอะไรบ้าง Let's go man แชมเปี้ยนตัวแรกนะครับนั่นก็คือการเรนครับการเรนเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่โจมตีระยะใกล้นะครับจุดเด่นของการเรนนะครับนั่นก็คือความถึกทนแล้วก็สามารถเพิ่มเลือดของตัวเองได้ในเวลาที่เราไม่ได้ต่อสู้ โดย skill ของการเรนนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ชั่วคราวนะครับแล้วก็เมื่อเราฟันศัตรูได้เนี่ยก็จะทำการโจมตีสร้างโบนัสความเสียหาย แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้ skill ที่สองนะครับเมื่อกดใช้เนี่ยจะทำให้ใส่โล่ให้กับการเรนและเพิ่มค่าป้องกันในเวลาสั้นๆ แล้วก็จะ buff ลดความเสียหายให้อ่อนลงในเวลาเวลาที่เหลืออยู่ ก็คือกดแล้วจะถึกขึ้นนั่นแหละครับผม ส่วน skill ที่สามนะครับผมการเรนจะทำการหมุนดาบไปรอบๆตัวอย่างรวดเร็วทำความเสียหายกายภาพให้แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ ถือว่าเป็น skill damage หลักของเราเลยนะครับผมเพราะว่า damage ของ skill เนี้ยรุนแรงมากๆเลย มาถึง skill ultimate นะครับการเรนจะทำการเรียกพลังแห่งโดมาเซียนะครับทำการโจมตีปิดฉากแชมเปี้ยนศัตรูก็คือเรียกดาบมาแทงใส่ศัตรูเนี่ยแหละครับผมทำ damage อย่างรุนแรง และ skill passive ของตัวการเรนนะครับนั่นก็คือจะทำให้การเรนเนี่ยจะทำการเพิ่มเลือดขึ้นมา โดยจะฟื้นฟูพลังชีวิตตามสัดส่วนของพลังชีวิตสูงสุดของการเรนนะครับแต่ว่าต้องไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีหรือว่า skill ของศัตรูนะและการเรนนะครับเป็นแชมเปี้ยนที่อยู่ในเลนบน ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่ต้องการที่จะเล่นเลนบน แล้วก็หาแชมเปี้ยนที่ฝึกอยู่นะครับผมแนะนำให้เป็นการเรนเลย เล่นง่ายถึกทนสร้าง damage ให้ทีมได้ด้วย ถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียว แชมเปี้ยนตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นก็คือชินเฉานะครับชินเฉาเนี่ยครับเป็นแชมเปี้ยนในตำแหน่งป่า ซึ่งขอบอกเลยว่าความเก่งกาจของชินเฉาเนี่ยคือการทำ damage ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ โดยช่วงต้นเกมเนี่ยชินเฉาจะเก่งมากๆ แค่เลเวลสองเนี่ยก็สามารถไป gank ศัตรูในเลนแล้วนะครับ โดยความสามารถของ skill นะครับผม skill แรกเนี่ยจะทำการ buff ให้ตัวชินเฉา ถ้าเกิดว่าเราโจมตีครบ สาม ครั้งเมื่อไหร่เนี่ยจะทำความเสียหายเพิ่มมากยิ่งขึ้น และถ้าเกิดว่าโจมตีครั้งที่ สามสำเร็จเนี่ยจะทำการ knock up ศัตรูให้ลอยขึ้นฟ้านะครับ โดย skill ที่สองนะครับชินเฉาจะฟาดหอกของเขาลงไปด้านหน้า ก็คือจะฟาดเป็นรูปกรวย ข้างหน้านะครับ แล้วก็แทงไปด้านตรงเหมาะสำหรับการลด movement speed ของศัตรูทำให้เราสามารถฆ่าได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สกิลที่สามนะครับจินเฉาจะพุ่งตัวเข้าไปหาศัตรู โดยจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดในระยะสกิล และจะทำการ slow ศัตรูไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับเข้าไป gank ศัตรูในเลนทำให้เพื่อนแล้วก็ตัวเราเนี่ยสามารถ gank ศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสกิล ultimate นะครับจินเฉาจะทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูรอบตัวทั้งหมดตามค่าพลังชีวิตที่เหลืออยู่ของศัตรูและผลักศัตรูจินเฉาจะไม่ได้รับความเสียหายจากแชมเปี้ยนที่อยู่นอกวงที่เขาสร้างขึ้นนะครับเอาง่ายๆก็คือการปัดศัตรูออกไปรอบข้างทั้งหมดนะครับผมศัตรูที่โจมตีระยะไกลหรือว่าสกิลเข้ามา ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในวงเนี่ยก็ไม่สามารถสร้าง damage ใดๆให้กับชินเฉาได้เลยนะครับ ส่วนสกิล passive ของตัวชินเฉานะครับ ทุกการโจมตีครั้งที่ สาม จะสร้างโบนัสความเสียหายและ heal ชินเฉาด้วย โดยตัวชินเฉาเองนะครับ บอกเลยว่าต้นเกมเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับ สามารถฟาร์มแค่ไม่กี่แคมป์นะครับ ก็สามารถเดินไป gank เลนของศัตรูได้ ซึ่งเหมาะกับคนที่พยายามที่จะฝึกการเล่นป่า การ gank ศัตรูนะครับ เพราะพื้นฐานของตำแหน่งป่าคือการช่วยเหลือ การฆ่า การ gank แล้วก็การเติมเพื่อนในแต่ละเลนนะครับผมดังนั้นใครที่มองหาแชมเปี้ยนในการฝึกเล่นตำแหน่งป่าเนี่ยจินเฉาถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับ แชมเปี้ยนตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือลักซ์นะครับลักซ์เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับการนำไปเล่นเป็นเลนกลาง เพราะ damage ของลักซ์เนี่ยบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับผมสกิลใช้ง่ายมีผลกับศัตรูอย่างรุนแรง และ damage ก็มหาศาลมากๆเลย โดยสกิลแรกของลักซ์นะครับก็คือลักซ์เนี่ยจะทำการปล่อยลูกบอลแสงออกไป ซึ่งจะกักขังและสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้สูงสุด สอง ตัว จะเป็นสกิลหลักนะครับในการล็อกศัตรูไว้ไม่ให้ศัตรูไปไหนนะครับเป็นสกิล ซี ซี ที่มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับเพื่อนร่วมทีม เพราะนอกจากที่เราเนี่ยจะสามารถล็อกศัตรูไว้เพื่อให้เพื่อนของเราเข้ามาทำ damage ได้แล้ว ก็จะทำให้เราสามารถใช้สกิลอื่นเข้าไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สกิลที่สองนะครับลักซ์จะทำการโยนคาถาออกไป และทำให้เพื่อนของเราที่โดนคาถานี้น่ะมีโล่ป้องกันขึ้นมานะครับเป็นสกิลในการเอาตัวรอดนะครับของลักซ์แล้วก็สามารถ buff ให้เพื่อนได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังโดน gank อยู่หรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยกำลังโดน damage อย่างรุนแรงเนี่ยถ้าเกิดเราใช้สกิลนี้ให้กับเพื่อนของเราเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเหลือทำให้เพื่อนของเราอาจจะรอดตายได้เลยนะครับสกิลต่อไปนะครับผมลักซ์เนี่ยจะทำการยิงแสงออกไปยังพื้นที่เป้าหมายและ slow ศัตรู และเกิดว่าแสงนั้นระเบิดขึ้นมาก็จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่อยู่ในระยะของสกิลนะครับเป็นสกิลในการต่อศัตรูแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้โดนศัตรูได้สำเร็จเนี่ยก็จะทำการ slow ศัตรูด้วยได้ประโยชน์ทั้ง damage แล้วก็สามารถ slow ศัตรูได้อีกต่างหากถ้าใครกลัวจะใช้สกิลแรกไม่แม่นนะครับก็ใช้สกิลนี้ในการเปิดศัตรูก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับมาถึงสกิล ultimate ครับสกิลนี้นะครับจะทำการรวบรวมพลังงานทั้งหมดของลักซ์และยิงลำแสงออกไปด้านหน้า และจะสร้างความเสียหายกับเป้าหมายทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ ถือว่าเป็นสกิลที่โหดมากๆเลยนะครับเพราะลักซ์เนี่ยจะทำการปล่อย damage อันรุนแรงไปด้านหน้าของตัวลักซ์เองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครโดนเนี่ยบอกเลยว่าไม่จุกก็ตายแน่นอน ส่วนสกิล passive ของตัวลักซ์นะครับผมสกิลนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อสกิลที่สร้างความเสียหายของลักซ์เนี่ยสามารถสร้าง damage ให้แก่ศัตรูได้ และศัตรูเนี่ยจะติดสถานะ Illumination ทำให้การโจมตีครั้งต่อไปของลักซ์เนี่ยจุดระเบิดพลังงานนั้นในตัวของศัตรู และสร้างโบนัสความเสียหายเวท โดยจะขึ้นอยู่กับเลเวลของลักซ์ดังนั้นนะครับลักซ์ถึงเป็นแชมเปี้ยนที่ร่ายสกิลเพื่อที่จะทำ damage ช่วยเหลือเพื่อนได้ด้วยนะครับในบางกรณี และที่สำคัญเนี่ย damage ของลักซ์เนี่ยเยอะมากๆเลย ทุกสกิลมีความสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถ combo skill แรก skill สาม แล้วก็ ulti เข้าไปนี่ผมบอกเลยว่าหายกลับบ่อแน่นอนครับผม ดังนั้นนะครับใครก็ตามที่ต้องการจะเล่นเลนกลาง ฝึกเล่นตำแหน่งนี้เนี่ยแนะนำให้ลองเล่นลักซ์ดูนะครับผมอาจจะติดใจน้องเขาก็ได้นะ แชมเปี้ยนตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ Ashe Ashe นี่ถือว่าเป็น เอ ดี ซี สามัญประจำบ้านเลยนะครับผมเพราะว่าเป็น เอ ดี ซี ที่เล่นง่าย มี damage แล้วก็สามารถสร้างอรรถประโยชน์ต่างๆให้แก่เพื่อนร่วมทีมได้ด้วย และผมขอบอกเลยนะครับว่า damage ท้ายเกมของ Ashe นี่รุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย ในส่วนของ skill นะครับ skill แรกเนี่ย Ashe จะทำการสะสมแต้มโฟกัสจากการโจมตี เมื่อโฟกัสเต็มนะครับ Ashe จะสามารถกดใช้ Ranger Focus โดยจะใช้แต้มสะสมทั้งหมดของโฟกัสนะครับเพื่อ buff ตัวเองในเวลาครู่หนึ่ง โดย buff นี้จะเพิ่มความเร็วในการโจมตี และเปลี่ยนการโจมตีปกติให้กลายเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถโจมตีตามเงื่อนไขที่ skill กำหนดไว้ได้เนี่ยครับเราจะสามารถกดใช้ skill นี้ได้ โดยจะทำการ buff ให้เราเนี่ยโจมตีได้เร็วแล้วก็แรงมากยิ่งขึ้นด้วย เหมาะสำหรับการไล่ฆ่าแล้วก็ยิงศัตรูอย่างมาก skill ต่อมานะครับผมแอชจะทำการยิงธนูออกไป เก้า ดอกพร้อมกันเป็นรูปลักษณะกรวย โดยจะทำการ slow ศัตรูที่โดนธนูนี้เข้าไปนะครับ skill นี้เนี่ยครับถือว่าเป็น skill เอ โอ อี ที่กว้างมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับการที่เราเนี่ยต้องการที่จะทำ damage เป็นวงกว้าง แล้วก็ slow ศัตรูทำให้เราสามารถเข้าไปทำ damage ต่อไปได้ skill ต่อไปนะครับนั่นก็คือ Hawk Shot skill นี้นะครับแอชจะทำการส่งวิญญาณเหยี่ยวออกไปสอดแนมพื้นที่ใดก็ได้ในแผนที่ ถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆนะครับต่อเพื่อนร่วมทีม เพราะว่าเราสามารถเช็คได้หมดเลยไม่ว่าจะป่าของศัตรูอยู่ที่บริเวณไหนศัตรูมาดักรอที่พุ่มไหน ก็สามารถเช็คได้หมดทั้ง map เลยนะครับถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์กับทุกคนในทีมของเราจริงๆ ดังนั้นพยายามที่จะใช้บ่อยๆนะ และ skill ultimate ของ Ashe นะครับ Ashe จะทำการยิงลูกธนูผลึกน้ำแข็งขนาดใหญ่ออกไปนะครับ และถ้าเกิดว่าลูกธนูตัวนี้นะครับผมโดนศัตรูเมื่อไหร่เนี่ยก็จะสร้างความเสียหาย แล้วก็จะสามารถ stun ศัตรูได้ด้วย โดยจะขึ้นอยู่กับความไกลของตัวลูกธนูที่เรายิงออกไปนะครับ มันเป็น skill ที่ดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการหยุดศัตรูระยะใกล้ หรือว่าจะเป็นการเปิด fight ให้กับเพื่อนของเรา เพราะเกิดว่าธนูของเราเนี่ยไปโดนศัตรูโดยยิ่งไกลเนี่ยก็จะยิ่ง stun ได้นาน ดังนั้นพยายามเล็งให้แม่นๆเอานะครับ และ skill passive นะครับ การโจมตีของ Ashe จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน slow และจะทำให้ Ashe เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายกับศัตรูที่กำลังโดน slow มากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งขอบอกเลยว่า Ashe นะครับเป็นแชมเปี้ยน เอ ดี ซี นะฮะที่โจมตีศัตรูยิ่งยิงเข้าไปก็ยิ่ง slow ยิ่ง slow ยิ่งทำ damage รุนแรงนะครับดังนั้นการที่เรามี sup ที่สามารถยืนให้เราได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับ Ashe มากๆเลย รวมถึง skill ของ Ashe เนี่ยที่ครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ damage สร้าง ซี ซี หรือว่าเปิด fight เองทำให้ Ashe เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะฝึกเล่นตำแหน่ง เอ ดี ซี นะครับ และแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายนี้นะครับผมนั่นก็คืออาริสตาความเก่งของอาริสตานะครับนั่นก็คือความอึดถึกทน แล้วก็เป็น support ที่ดีเยี่ยมในเลนล่างเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีศัตรูตัวไหนเนี่ยที่พยายามที่จะเข้ามาทำร้าย เอ ดี ซี ของเราเนี่ยแอลิสตาเนี่ยนะครับจะเป็นคนผลักออก หรือว่าสามารถทุบศัตรูให้ขึ้นไปบนฟ้าได้ โดย skill แรกของอาริสตานะครับจะทำการทุบพื้นอย่างรุนแรงสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่อยู่รอบตัว โดยศัตรูที่โดนทุบเนี่ยก็จะลอยขึ้นไปบนอากาศนะครับ ซึ่งเป็น skill ที่เหมาะมากสำหรับการหยุดแชมเปี้ยนใดๆนะครับที่ต้องการที่จะมาฆ่า เอ ดี ซี ของเรา skill ต่อไปนะครับผมอาริสตาจะทำการพุ่งชนเป้าหมายด้วยหัวอย่างรุนแรง แล้วก็สร้างความเสียหาย โดยจะทำให้เป้าหมายเนี่ยกระเด็นถอยหลังออกไป เหมาะสำหรับการป้องกัน เอ ดี ซี ของเรามากๆเลยนะครับ ยิ่งมีศัตรูเข้ามาเยอะเนี่ยเราก็ต้องผลักทิ้งออกไปเลย โดยความลับของ skill นะครับก็คือการที่เราเนี่ยพุ่งไปหาศัตรูก่อนด้วย skill ที่ สอง และเรากด skill หนึ่งในตอนที่พุ่งโดนศัตรูสำเร็จจะทำการทุบศัตรูขึ้นไปบนฟ้าทำให้สามารถเปิดไฟได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ skill ที่สามนะครับผมอลิสตาจะทำการกระทืบ unit ที่อยู่ใกล้ๆทั้งหมด โดยจะทำให้อลิสตาเนี่ยเดินทะลุ unit ได้ด้วย และได้แต้มและได้รับแต้มสะสม แล้วถ้าเกิดว่าแต้มสะสมของอลิสตาเนี่ยเต็มขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ เมื่อเราทำการโจมตีแชมเปี้ยนศัตรูที่อยู่ใกล้เนี่ยจะทำการสร้าง damage เวทขึ้นมาเพิ่มเติม แล้วก็จะ stun ศัตรูในระยะเวลาสั้นๆด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น skill ไล่ฆ่าของตัวอลิสตาเลยครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิด skill นี้แล้ววิ่งใส่ศัตรูเนี่ยเก็บ stack แต้มสะสมไปนะครับ และเมื่อเราเก็บ stack ครบเมื่อไหร่เราทุบศัตรูเนี่ยก็จะโดน stun ไปอีก บอกเลยว่าปวดหัวแน่ๆฮะ และ skill ultimate ของตัวอลิสตานะครับนั่นก็คือ skill นี้เนี่ยจะทำการลบผลของ skill หยุดการเคลื่อนไหวทั้งหมดและลด damage ที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็น damage กายภาพหรือว่าเวท โดยจะลดไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวของอลิสตาอย่างมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับการเปิดเข้าไปบวกศัตรูหรือว่าไปแทงป้อมนะฮะ และใน fight เนี่ยทำให้เราสามารถยืนแทงค้ำให้เพื่อนสามารถทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ และ skill passive นะครับผมอลิสตานะครับจะทำการชาร์จพลังคำรามของตัวเขาเองเนี่ยจากการ stun หรือว่าผลักแชมเปี้ยนศัตรูหรือว่ามีพวก minion หรือว่าศัตรูเนี่ยตายใกล้ๆ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ชาร์จตัวนี้เต็มเนี่ยก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเอง และแชมเปี้ยนที่อยู่รอบข้างทั้งหมดเลย อย่างที่รู้กันครับว่า เอ ดี ซี เนี่ยต้อง last keep อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ย passive ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับเราและ เอ ดี ซี ได้แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะฝึกลองเล่น support เนี่ยอลิสตาครับถือว่าเป็นแชมเปี้ยนมือใหม่ที่เหมาะมากๆเลยในการป้องกัน carry ของเราไม่ให้ใครสามารถเข้ามาฆ่าเข้ามาทำร้าย เอ ดี ซี ของเราได้ ด้วยความอึดถึกทนและ skill ที่เป็นประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนร่วมทีมของเราอลิสตาเลยเป็นแชมเปี้ยนที่เหมาะสำหรับมือใหม่ในการเล่น support ครับ จริงๆแล้วนะครับผมมีแชมเปี้ยนอีกหลายๆตัวนะครับผมที่ผมอยากจะแนะนำนะคะเพราะแชมเปี้ยนในแต่ละตัวเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ตรงตามความต้องการของตัวเรา บางคนอาจจะอยากเล่นนามิลงไป support แล้วเล่นได้ดี อันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับแชมเปี้ยนที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับผมถือว่าเป็นการแนะนำส่วนตัวแล้วกันเนาะแล้วก็ในอนาคตนะครับผม skill ใน League of Legends Wild Rift เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้น ถ้าเกิดว่าอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจริงๆ สกิลที่ผมพูดมาผิด หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยยังไงก็ขอให้เข้าใจนะครับว่าผมอิงตามข้อมูลของ League of Legends ปกตินะ แต่คิดว่าใน League of Legends Wild Rift ก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ละฮะ อาจจะมีบางสกิลที่เปลี่ยนไปหรือว่า mechanic ที่ต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็รอดูในเกม League of Legends Wild Rift ในอนาคตกันได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับ เมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่อัพขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ดูพร้อมกัน ที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆนะครับ โดยวันนี้ครับผมก็มีคำถามมาสอบถามเพื่อนๆเหล่าโปรทั้งหลายในเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยว่ามีแชมเปี้ยนตัวไหนไหมครับที่จะแนะนำให้มือใหม่หัดลองเล่นดูอ่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมมีแชมเปี้ยนตัวไหนที่แนะนำหรือว่า recommend เลยว่าต้องเล่นตัวนี้เท่านั้นนะตัวมือใหม่เนี่ยจะได้เข้าใจง่ายๆ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากอัปเดตข่าวสาร หรือว่าติดตาม jinzwaru นะครับผมก็ไปกดไลค์เพจ jinzwaru ตรงนี้เลยนะครับผมสามารถ search หาใน Facebook แล้วเจอได้เลย หรือว่าใครนะครับที่ต้องการที่จะสร้าง community ที่ดี สอบถามปัญหาต่างๆ แล้วก็อยากคุยกับผมโดยตรงนะครับผมก็สามารถเข้าไปที่กลุ่ม jinzwaru Crew นะครับผมพร้อมที่จะกดยอมรับให้ทุกคนอยู่แล้ว โอเค เรียบร้อยสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า